สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาสอนการ เลือกใช้ไฟล์โมนะครับ มาแนะนำการใช้นะครับ ไฟล์โมเนี่ย ก็นะครับคือไฟล์ที่เราปรับจูนสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีให้หลาย step หลาย stage ลูกค้าไล่อัดได้เลยนะครับ อย่างตัวอย่างของคันนี้นะครับรถเดิมๆไม่มีอะไรเลย ไม่มี cam นะครับ ก็คือเป็น cam เดิมจากโรงงานนะครับ ผมก็จะใช้นะครับ แค่น้ำมันประมาณสัก 5% ก็พอนะครับ อันนี้ก็คือจูนจากประสบการณ์ของ tuner ของเรานะครับ แล้วก็ ใช้ได้แน่นอน แต่รถที่ แต่งมาแล้วเบิกหัวฉีดมา over spec นะครับ มันไม่มีไฟล์ลดน้ำมันมันมีแต่เพิ่มนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตัวอย่างนะครับ คันนี้ K 0 3 K3 FT 01นะครับ เราก็เลือกเข้ามา เราก็จะเจอแฟ้มนะครับ อยู่หลายอันนะครับ น้ำมัน 5% 10% 15% 20% แล้วก็ 20ถึง30 อันเนี้ยเอาไว้ทำพวกรถที่เป็นน้ำมันE20 E85 นะครับ ก็จะสามารถไล่อัดได้เลยนะครับ อย่างวันนี้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างเป็น น้ำมัน 5%นะครับ เพราะรถอันนี้มันคือรถเดิมนะครับ เวลาจะใช้นะครับ เราก็เสียบ สายนะครับ เสียบเข้าตัวรถง่าย ๆเลย เสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็ต่อกับโน้ตบุ๊ก นะฮะ แล้วเราก็จะเลือกดูชื่อไฟล์ที่เราจะใช้ก่อน คันนี้เอารอบแค่ 15,000นะครับ แล้วก็เดินหอบสัก 1,800นะครับ ชื่อไฟล์เป็นภาษาไทยลูกค้าเลือกใช้ได้เลยนะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บ เราก็เปิดโปรแกรมอัดนะครับ ขึ้นมานะครับ on สวิตช์กุญแจนะครับผม รหัสกล่องขึ้น เรารู้แล้วว่ากล่องเบอร์ไหนเราก็ อัดได้เลยนะครับ K3FT01 เราก็กดคำว่าเลือกไฟล์ ไฟล์อยู่ที่หน้าจอนะครับ ไฟล์โมงเราอยู่ที่หน้าจอเราก็เลือกทางลัดตรงนี้เป็นเดสก์ท็อปนะครับ แล้วก็หาแฟ้มที่ชื่อว่าไฟล์โมของเรานะครับ พอเข้ามาเสร็จปุ๊บ เราก็จะต้องมาเลือกรหัสให้ตรงกันนะครับ คันนี้ K3FT01 ผมก็เลือกไปนะครับ เอาเมาส์ ชี้ค้างไว้แล้วคลิกค้างนะครับ แล้วก็ลากไปทางขวาเราก็จะเห็นชื่อไฟล์ได้เต็มนะครับ แล้วเราก็เลือกไฟล์น้ำมัน 5%นะครับ เหมือนเดิมเอาเมาส์ชี้ค้างนะครับ ที่มันเป็นลูกศรแบบนี้ก่อนนะ แล้วก็ดึงไปทางขวาครับ เราต้องการ รอบนะครับ 15,000ล็อก แล้วก็ล็อกโหมดให้เรียบร้อยเดินหอบรอบ1,800นะครับ มียิง backfire ด้วยเวลายกคันเร่งนะครับเราก็เลือกแบบนี้เลยนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่าECU ID match กันนะครับ ก็สามารถอัดได้นะครับ เพราะโปรแกรมตัวใหม่ที่เราอัปเดตให้ลูกค้าเนี่ย ถ้ารหัสไม่ตรงกันนะครับ มันไม่ยอมให้อัดนะครับผม กดโอเคนะครับ แล้วก็กดคำว่าเขียนไฟล์แค่นี้นะครับ อย่างอันนี้เดินหอบรอบ1,800ใช่ไหมครับ ถ้ารอบมันไปไม่ถึงให้เรามาคลายสกรูอากาศเพื่อให้รถมันกินอากาศเข้าไปได้เยอะขึ้น แล้วก็ไปชนกับรอบที่เราตั้งเดินหอบไว้ เดี๋ยวผมจะพาดูนะฮะอันนี้ก็คือเขียนละ กำลังอัดเข้าตัวกล่องละแค่นี้เองนะครับ ก็สามารถ รับงานรับเงินได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาเสียเวลาเป็นครึ่งชั่วโมงนะครับ เพราะเรามีให้หลาย step 5%ไม่จบนะครับ รถมี cam อยากได้น้ำมันเพิ่มอีกสักหน่อยก็ขยับไป 10 นะครับ อันนี้จูนตามสัดส่วนแล้วก็ประสบการณ์ของ tuner ของเรานะครับ เวลาเราทำเนี่ยก็อย่าให้มัน ขยับสายหรือว่าแบตรถอ่อนนะครับ ไม่งั้นกล่องก็อาจจะหลับได้นะครับผม นี่จะเสร็จแล้วครับ ถ้าเป็นลูกค้าหน้าร้านของเรามานะครับ ก็หมูป่วยเลยคราวนี้ก็คือแบบ มาถึง 5 นาที 10 นาที เสร็จโอเค ลูกค้า happy นะครับ ไม่ต้องมารอเป็นวัน แล้วก็เราก็ได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับ ประมาณนี้ดูดูดูเดี๋ยวเราจะรอให้มันเสร็จก่อนนะครับ นี่ อัดอย่างรวดเร็ว นี่เสร็จ แล้วก็รอให้มันขึ้นบอกว่า เห็นไหม finish restart นะครับ ปิดกุญแจ เปิดใหม่ สตาร์ทเครื่อง เรียบร้อยเลยนะฮะเสร็จแล้ว รับเงินลูกค้าไปหนูกลับบ้านได้นะครับ ลูกค้าก็ happy เพราะว่าไม่ต้องมาเสียเวลาเป็นวันนะครับ